ไม่ไงเห็นบอกเลย
เล็กแล้ว หมุนสะบัดเก่งที่ไหนวะ
ผมก็บอกผมจะมาตีร่มนี่ร่มเดียว ไม่กูน่ามี
โอ้ลีลามันดีเว้ยมันสะบัดใหญ่เลยนะ
เออ
มันจะสะบัดให้หลุดอย่างเดียวเลยอะ
ใจเย็นนะจะยกขึ้นมาดิเลื่อนไป ยกขึ้นมามันก็สะบัด ถอยมาก่อนตัวนี้
เดี๋ยวดูมันก่อนดูแผลก่อน
อย่างนี้น่าขึ้นไปอีกอ่ะ
ฮะ
น่าขึ้นไปอีกอ่ะ
ไม่น่า ดูไม่สวย
ไม่รู้ดิข้างบนอาจจะไป
อ่ะ เฮ้ย
ได้อยู่ว่ะ ไม้เดียวรู้เรื่องเลยนะ
ของ
โอเค
โอเคเพื่อนๆปล่อย ไปตามตัวใหญ่มาอาทิตย์
นั่นไง
ไม่ใช่มันเอาเหยื่อไป เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นได้ไงวะ น้ำมันแรงเนาะ โอ้โหดูดิเป๋เข้าไปเลย
นั่นไง ด้วย โอ้ยของเราว่าตัวเลย
เฮ้ยหลุด เออ
โอ้จะนานหนึ่ง นั่นไง เรียบร้อย เห็นไหม
ไม่ใหญ่ เข้าใจอยู่ โอ้โลกว่าเอง
เราไปอยู่น้ำใสงั้น
เล็กอะนะ
มีคลิปเลย เป็นเล็กกว่า น่าจะตัวนี้แหละทางนั้น ที่กัดกัดกันอยู่เนี่ยกันตัวนี้เลยนะ
นี่ส่งเลยนะ
เออ น่าจะตัวนี้แหละที่กัดกัดกันเนี่ย
เข้าตา
นึกว่าใหญ่ มันน้ำมันมาก็โดนกัดอย่างเงี้ย
เหรอ
น่าจะตัวนี้
อุ้ยเฮียสง
ที่อมอนมันได้ก็เนี่ยมันคือปากซอยนี้แหละเป็นบ้านคน
ปล่อยครับเพื่อน
ตีใต้บ้านเนี่ย